ข่าวแรกวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวเรื่องหัวใจของหนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างน้องนาย ณภัทรลูกแม่หมูกันบ้างนะคะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าน้องนายกำลังกิ๊กกักอยู่กับน้องเพลง ชนม์ทิดาลูกสาวของแม่ตู่นันทิดานั่นเองรวมไปถึงมีประเด็นบอกว่าน้องนายนี่แหละเป็นมือที่สามให้ทำที่ทำให้น้องเพลงเลิกกับแฟนเก่าด้วยความจริงเป็นยังไงไปฟังกันดูค่ะ กำลังเนื้อหอมทั้งงานแล้วก็เรื่องสาวๆเลยนะคะสำหรับทายาทสุดหล่อของแม่หมูพิมพกาอย่างน้องนาย ณภัทรล่าสุดค่ะก็เมาส์กันว่าเจ้าตัวกำลังซุ่มกิ๊กอยู่กับน้องเพลง ชนม์ทิดาเพราะมีคนตาดีแอบเห็นว่าทั้งคู่ควงกันไปตีแบตกระหนุงกระหนิงค่ะแถมยังถูกลือนะคะว่าน้องนายนั่นแหละเป็นมือที่สามระหว่างฝ่ายหญิงและแฟนเก่าของเธออีกด้วยงานนี้เจ้าตัวเลยออกมาเคลียร์ชัดเลยว่ารู้จักกับน้องเพลงมาตั้งแต่เด็กและไปเล่นแบดกันในฐานะเพื่อนเท่านั้นซึ่งตามปกติก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้เจอกันอยู่แล้วและไม่ได้กำลังตามจีบฝ่ายหญิงอยู่ด้วยส่วนเรื่องมือที่สามนั้นยืนยันชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกับตัวเองแน่นอนค่ะ
ตอนเด็กๆเราผมก็เคยไปทำงานแล้วก็เหมือนเดินแฟชั่นอะไรสักอย่างก็เจอกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ตาม Instagram อะไรก็เป็นเพื่อนครับผมแล้วก็ เพลงก็ชอบออกกำลังกายด้วยแล้วก็มาต่อยมวยตีแบดมี เพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยคนนัดไปแล้วก็เหมือน ก็นัดไปบังเอิญเจอกันด้วยครับแบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่จริงเลยครับผมไม่ไม่ใช่เลยครับก็เจอกันแค่นั้นแหละฮะออกกำลังกายตีแบดแค่นั้นแหละครับผมผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับถ้าถ้าสมมติว่าเราเจอใครที่เราคุยเรารู้สึกสบายใจผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับผมไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบครับผม